แฟนบอลลิเวอร์พูลอุบลฉลองแชมป์ทีมรักสุดเจ๋งบริจาคโลหิตเพื่อการกุศล วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แฟนบอลทีมลิเวอร์พูลอุบลราชธานี พร้อมใจใส่เสื้อสีแดงทีมรักร่วมกันบริจาคโลหิต ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เจ็ด อุบลราชธานีสภากาชาดไทย เขตเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยนายชัชยากลิ่นสุวรรณ ตัวแทนแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลอุบลราชธานีกล่าวว่าการบริจาคโลหิตในครั้งนี้เป็นความตั้งใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลอุบลราชธานี ที่ต้องการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นสาธารณกุศล เสียสละเพื่อส่วนรวมในการนำโลหิตไปช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยเมื่อคราวจำเป็น และเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการเฉลิมฉลองในโอกาส ที่ทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ และเป็นการครองแชมป์ลีกสูงสุดครั้งที่ ยี่สิบ ของประเทศอังกฤษ นอกจากนี้จะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองแชมป์ให้กับทีมลิเวอร์พูล จัดขบวนแห่ไปตามเส้นทางต่างๆ ในตัวอำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบอย่างยิ่งใหญ่ จึงขอเชิญชวนแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.ทัพไทย อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี